จากปัญหาข้อข้องใจ การฆ่าสัตว์ถือว่าเป็นบาปเพราะอะไร การฆ่าสัตว์ไปทำบุญจะได้บุญหรือไม่ หรือการบวชตามประเพณีเช่น บวชสามวัน เจ็ดวัน สิบห้าวัน หนึ่งเดือน หรือเท่าไรก็แล้วแต่ จิตที่ปรารถนาจะบวชเป็นบุญคือเนกขัมมะดำริออกจากกาม แต่การบวชที่เป็นบุญแต่ต้องจัดงานใหญ่โต ล้มวัวล้มควาย เพื่อเลี้ยงแขกนี้จัดว่าเป็นบาป ก็คือทำบุญแต่ก็ได้บาปด้วย ถ้าถามว่าอย่างไหนจะมากกว่ากัน ก็ต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก ในหลักข้อห้าม คือศีลห้าเป็นต้น สิ่งที่ควรละเว้นไว้ห้าอย่างนั่นเอง เว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น คือไม่ให้มัวเมาในการฆ่าล้างผลาญชีวิต ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นทุกข์ ในทางตรงกันข้าม คือสอนให้มีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นอกเห็นใจ มีนิทานเป็นอุทาหรณ์สอนใจอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องการฆ่าสัตว์ทำบุญให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้ว ในครั้งกระโน้นมีพราหมณ์คนหนึ่ง เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์ สั่งให้พวกลูกศิษย์ไปจับแกะมาตัวหนึ่ง แล้วฆ่าเพื่อนำไปทำบุญเลี้ยงพวกพราหมณ์ และแบ่งส่วนบุญให้แก่หมู่ญาติที่ตายไปแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ฆ่า ปรากฏว่าแกะตัวนั้นได้หัวเราะขึ้นดังๆ แล้วก็ร้องไห้ออกมา ลูกศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมกข์จึงได้ถามขึ้นว่า เหตุไรเจ้าจึงหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ แกะก็ตอบว่า เมื่ออยากรู้ พวกเจ้าจงพาเราไปหาอาจารย์ของพวกเจ้า พวกลูกศิษย์ก็พาแกะตัวนั้นไปหาอาจารย์ จากนั้นอาจารย์ก็ถาม อย่างที่ลูกศิษย์ถาม แกะตัวนั้นก็ตอบว่า เมื่อชาติก่อนนานนักหนา ตัวข้าเคยเกิดเป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์เหมือนกับท่าน ได้ฆ่าแกะตัวหนึ่งทำบุญให้แก่หมู่ญาติที่ตายไปแล้ว ต่อแต่นั้นมา ตัวข้าได้ถูกฆ่าตัดหัว ถึงห้าร้อยชาติ และในชาตินี้ ตัวข้าจะสิ้นบาปกรรมในวันนี้ จึงได้หัวเราะขึ้น ที่ข้าร้องไห้นั้นก็เพราะว่า เอ็นดูท่านที่จะมารับบาปเหมือนข้าพเจ้า เมื่อพราหมณ์ทิสาปาโมกข์ได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจกลัว จึงประกาศออกไปดังๆว่า
เจ้าแกะเอ๋ย เจ้าจงเบาใจเถิด เราจะไม่ฆ่าเจ้าเป็นอันขาด
แกะนั้นจึงตอบว่า ท่านจะฆ่าข้าหรือไม่ก็ตาม ข้าก็จะไม่พ้นตายในวันนี้ พราหมณ์ทิสาปาโมกข์จึงกล่าวว่า
เราจะคอยระมัดระวัง ในตัวเจ้า ไม่ให้ใครมาทำร้ายเจ้าได้
ว่าแล้ว ก็ปล่อยแกะตัวนั้นไป แล้วพราหมณ์ก็พาลูกศิษย์เดินตามไป ระวังรักษาแกะตัวนั้น เดี๋ยวมันจะตาย แกะตัวนั้นได้ชะเง้อคอ ขึ้นไปกินใบไม้ที่เพิ่งงอกอยู่บนกำแพงแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นฟ้าก็ได้ผ่าลงมา ถูกตัวแกะจนคอขาดทันที เทวดาองค์หนึ่งซึ่งอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ได้แสดงตัว ให้เห็นแล้วกล่าวขึ้นว่า
ถ้ารู้ว่าการฆ่าเป็นทุกข์ ก็ไม่ควรฆ่าใคร เพราะการฆ่าผู้อื่น ย่อมทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ และทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ตลอดกาลนาน
มาชาติสุดท้ายลุกขเทวดาได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการฆ่าผู้อื่นเป็นการไม่ดีเลย คนเราเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ จึงทำให้คิดผิด พูดผิดและดำเนินชีวิตแบบผิดๆ ก่อกรรมทำชั่ว มีบาปติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ ความไม่รู้จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งนัก ส่งผลแบบโดมิโนเลยทีเดียว แต่วิกฤตย่อมมีโอกาส เรายังโชคดีมีบุญ ที่เกิดมาในยุคที่ยังมีพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลงเหลือ ให้พวกเราได้ศึกษาแล้วนำมาปฏิบัติ เพื่อขจัดความไม่รู้ออกจากจิตใจ เกิดมีสัมมาทิฏฐิ หรือมีความเห็นถูกเกี่ยวกับโลกและชีวิตขึ้นในใจ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน สามารถปิดนรกเปิดสวรรค์ มีความสุขทั้งในปัจจุบันและภพชาติเบื้องหน้า พอดีได้ไปเจอหนังสือไขข้อข้องใจ เขียนและรวบรวมโดยพระธรรมกิติวงศ์ ทองดี สุรเตโช เนื้อหาน่าสนใจ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เรื่องศาสนา เรื่องวัด โดยทั่วๆไป รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม โดยเฉพาะเราในฐานะพุทธศาสนิกชน อันดับแรกเมื่อจะได้ขจัดความไม่รู้ของตน แล้วยังสามารถเอื้อเฟื้อประโยชน์ต่อการทำหน้าที่กัลยาณมิตร แก่บุคคลที่เรารักปรารถนาดี ทิศหกรอบตัวเราได้ ขอทยอยนำมา อธิบายว่ามีชาวพุทธคนหนึ่งถามว่า หนึ่ง การฆ่าสัตว์ถือว่าเป็นบาปเพราะอะไร สอง ถ้าฆ่าสัตว์ที่เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ทำไมจึงถือว่าเป็นบาป สาม การฆ่าสัตว์ไปทำบุญจะได้บุญหรือไม่ สี่ พระที่ฉันเนื้อสัตว์จะเป็นบาปหรือไม่ เพราะถ้าพระไม่ฉันเนื้อ คนก็จะไม่ฆ่าสัตว์มาทำบุญ เกี่ยวกับเรื่องการฆ่าสัตว์นี้ เราลองมาฟังเหตุผลกันดูบ้าง การฆ่าสัตว์ถือว่าเป็นบาป เพราะเป็นการเบียดเบียนเขาให้ได้รับความเดือดร้อน เป็นการตัดโอกาสมิให้เขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป เพราะตามปกติไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ ต่างก็รักสุขเกลียดทุกข์ ต้องการมีชีวิตอยู่นานๆ ด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งข้อนี้เราสามารถดูได้จากที่ทั้งคนและสัตว์พยายามแสวงหาอาหาร เพื่อความอยู่รอดแม้จะต้องผจญอันตรายต่างๆ ก็ยอมพยายามป้องกันตัวเอง จากโรคภัยไข้เจ็บก็ดี จากศัตรูรอบตัวก็ดี และพยายามต่อสู้กับอุปสรรคสิ่งกีดขวาง ต่อความราบรื่นในการมีชีวิตอยู่ ทั้งนี้ก็เพราะรักตัวกลัวตายนั่นเอง เมื่อไปทำเขาตายจึงถือว่าเป็นบาป เป็นความชั่ว เพราะจิตใจของผู้ฆ่า หยาบช้าทารุณ เป็นใจที่เศร้าหมอง ขาดเมตตาธรรม โดยมากมนุษย์มักจะคิดเอาเองว่า ถ้าฆ่าสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์แล้ว ทำไมต้องเป็นบาปด้วย เพราะมันเกิดมาเพื่อถูกฆ่า แต่สัตว์มันไม่คิดอย่างมนุษย์เลย ทั้งไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำไป ว่าตัวมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ มนุษย์ต่างหากที่เหมาเอาเองอย่างนั้น แล้วก็ไปฆ่ามัน สัตว์บางประเภทแสดงความรู้สึกออกมาเมื่อรู้ว่าตัวเองจะถูกฆ่า เช่นหมู วัว ควาย หรือสัตว์เล็กๆ มันจะดิ้นรนพยายามหนีเอาตัวรอด นี้แสดงว่ามันไม่อยากให้มนุษย์ฆ่า มันอยากจะอยู่ต่อไปอีกนานแสนนาน เหมือนมนุษย์เราเช่นกัน หากคิดว่ามันเป็นอาหารของเรา ฆ่ามันไม่บาปแล้ว ที่คนถูกโรคภัยไข้เจ็บมารุมกิน ถูกยุงกัด หรือเข้าป่าถูกงูกัด ตกน้ำทะเลถูกปลาฉลามกินบ้าง ทำไมจึงไม่เป็นโทษ และเหตุใดจึงไปฆ่ามันเสีย ก็ในเมื่อมันก็คงคิดว่ามนุษย์เป็นอาหารของมัน เลือดและเนื้อของมนุษย์คืออาหารของมันที่มันต้องการ มันกัดมันกินคน ก็เพราะถือว่าคนเป็นอาหาร มันกินอาหารของมันอย่างนี้ สัตว์เหล่านั้นผิดด้วยหรือ หากมีใจเป็นธรรมกัน ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง การอ้างข้างต้นเป็นการอ้างที่เห็นแก่ตัวเสียมากกว่า โดยถือว่ามีกำลังมาก สมองดีกว่า สัตว์มันก็คงคิดจองเวรจองกรรมกับมนุษย์บ้างว่าได้ทีเมื่อไหร่ ฆ่าเอาเองแน่ อะไรทำนองนี้ แต่บาปอันเกิดจากการฆ่านั้นมีไม่เท่ากัน ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่า ฆ่าสัตว์ใหญ่มีโทษมาก ฆ่าสัตว์เล็กมีโทษน้อย ฆ่าสัตว์มีคุณประโยชน์ต่อมนุษย์ ต่อโลกมาก มีโทษมาก ฆ่าสัตว์มีคุณประโยชน์น้อย ก็มีโทษน้อย และจะเป็นบาปโดยสมบูรณ์ ก็เพราะประกอบโดยลักษณะห้าประการ คือ หนึ่ง ปาโน สัตว์ที่ฆ่ามีปราณคือลมหายใจ สอง ปานสัญญิตา ผู้ฆ่ารู้ว่าสัตว์นั้นมีลมหายใจ สาม วัฏกาจิตตัง มีเจตนาคือความจงใจที่จะฆ่า สี่ อุปกโม พยายามฆ่า แม้จะพยายามเพียงเอื้อมมือหรือกระดิกนิ้วไปฆ่า ห้า เตนะมรณัง สัตว์นั้นสิ้นลมหายใจไปเพราะความพยายามนั้น หากได้ลักษณะห้าประการนี้ การฆ่าเป็นอันสมบูรณ์แล้ว เป็นบาปดังกล่าวมา หากทำไม่ครบลักษณะนี้ เช่นมีความพยายามฆ่า แต่สัตว์ไม่ตาย หรือฆ่าตายโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนา โทษก็ลดลงมาตามส่วน ส่วนคำถามที่ว่าฆ่าสัตว์ไปทำบุญจะได้บุญไหมนั้น อันนี้ต้องแยกกัน คือบุญกับบาปมันเข้ากันไม่ได้ ตรงกันข้าม บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป ที่ไหนมีบุญ บาปก็ไม่มี ที่ไหนมีบาป บุญก็ไม่มี เรื่องนี้ต้องแยกกันให้ถูก เพราะต่างกรรมต่างวาระ คือตอนที่ฆ่าสัตว์ หากพร้อมด้วยลักษณะข้างต้นก็เป็นบาป แม้จะมีเจตนาเพื่อนำไปทำบุญก็ตาม ตอนนำเนื้อไปทำบุญนั้น ก็ถือว่าเป็นบุญ เพราะเป็นการทำความดี แม้จะเอาเลือดเนื้อผู้อื่นมาทำบุญก็ตาม แต่อย่างไหนจะมากกว่ากันนั้นต้องดูเวลาที่ทำ หากทำอย่างใดรุนแรงกว่า ก็ให้ผลหนักไปทางนั้น เช่น จงใจฆ่าและฆ่าด้วยวิธีทรมานสัตว์ ทั้งสัตว์นั้นเป็นสัตว์ที่มีคุณค่ามากด้วย แต่เวลานำไปทำบุญ ก็ทำตามประเพณี ไม่สนใจเรื่องบุญเท่าไหร่นัก ถวายแล้วก็แล้วกันไป อย่างนี้ตอนแรก คือตอนที่ฆ่าหนักกว่า ผลย่อมแรงกว่า คือมีบาปมากกว่าบุญ สำหรับคำถามที่ว่าพระฉันเนื้อสัตว์จะบาปไหม หากพระไม่ฉัน คนคงไม่ฆ่าสัตว์กันนั้น ข้อนี้ก็น่าคิดอยู่ แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกแล้วจะเห็นว่าการที่พระฉันเนื้อเกือบจะกล่าวได้ว่าไม่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์เลย เพราะท่านฉันเนื้อโดยฐานะเป็นอาหารบิณฑบาตที่ญาติโยมนำมาถวายเท่านั้น ซึ่งเนื้ออย่างนี้เรียกว่าปวัตตมังสะ คือเนื้อที่มีอยู่ตามธรรมดา เช่น เนื้อที่เขาขายตามตลาด หรือเนื้อที่เขาฆ่ามารับประทานกันตามปกติ เนื้อเช่นนี้พระฉันได้ พระวินัยมิได้ห้ามไว้ ส่วนเนื้อที่พระฉันแล้วผิดพระวินัยก็มี คือเนื้อที่เขาเจาะจงฆ่าถวาย ทางพระก็รู้ว่าเขาเจาะจงฆ่าถวายตัวเอง เนื้อชนิดนี้เรียกว่าอุทิสมังสะ และเนื้อที่พระสั่งให้เขาฆ่ามาถวายเอง เนื้อสองประเภทนี้พระฉันแล้วผิดพระวินัย แต่ถ้าเขาจะเจาะจงฆ่าถวายพระ แต่พระเองไม่รู้เรื่อง ก็ฉันได้ไม่ผิด แต่ต้องไม่รู้จริงๆ ไม่ใช่แกล้งทำเป็นไม่รู้ คือ ไม่ได้เห็นเขาฆ่า ไม่ได้ยินเขาพูดว่าฆ่ามาถวายเฉพาะตน และไม่ได้รังเกียจสงสัยในทำนองนั้น อย่างนี้เรียกว่าไม่รู้จริง ส่วนที่เรียกว่า เพราะพระฉันเนื้อจึงทำให้คนฆ่านั้น ออกจะเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงไปหน่อย เพราะพระไม่ได้บังคับให้เขาฆ่า ไม่ได้บังคับให้เขาถวาย เมื่อชาวบ้านนำมาถวาย ท่านก็รับและฉัน เรื่องมันก็เท่านี้ และถึงหากว่าพระท่านไม่ฉันเนื้อ คนจะเลิกฆ่าสัตว์ เลิกกินเนื้อกันเสียเมื่อไหร่ ดูอย่างในประเทศที่ไม่มีพระอาศัยอยู่เลยสักรูปเดียว สัตว์ต่างๆก็ยังถูกฆ่าไปเป็นอาหารทุกวันทุกวัน เขาฆ่าไปถวายพระหรือพระเรียกร้องหรือก็เปล่าทั้งนั้น แล้วเขาฆ่าทำไม การที่พระจะไม่ฉันเนื้อก็ดีเหมือนกัน บางท่านก็อาจจะสงสัยว่า ก็เมื่อดีเช่นนี้แล้ว ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ทรงห้ามเสียเล่า ข้อนี้คงเป็นพระพุทธประสงค์ โดยเหตุที่พระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญู คงยังรู้ทราบและทรงมีเหตุผลที่ลึกซึ้ง หากทรงห้ามพระจะเป็นอย่างไร คนที่ขาดอาหารประเภทเนื้อสัตว์จะเป็นโรคอะไรบ้าง ก็รู้กันอยู่ พระองค์คงไม่ทรงต้องการให้กองทัพธรรมของพระองค์หย่อนสมรรถนะทั้งกำลังสมองและกำลังกาย จึงไม่ได้ทรงห้ามไว้ แม้จะเคยมีผู้ทูลขอให้ทรงห้ามไว้ก็ตาม